สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาน้ำเพชรนะคะ ไปทำอะไรคะน้ำเพชร
ไม่รู้
อ้าว เร็ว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 จะฝึกเป็นยูทูบเบอร์แล้ว วันนี้นะคะจะพาหลานสาวนะคะ ไปหา กุ้งนะคะ ใช่ไหม
ใช่หากุ้ง
ไปสอนกุ้ง
อ่ะค่ะนี่นะคะ
เขาต้องลงลึกก่อน
<laughs> จะได้ปะเนาะ
ไม่มืออาชีพอ่ะ เขาไม่สอนกันยัง
นี่
ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวไปสอนอีกอันนึงนานึงก็ได้ ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ไปหาที่อื่นเพราะว่าที่นี่อ่ะ หญ้ามันไม่รกมันชอบอยู่ตรงรกๆ
หาไม่เป็นดิ <laughs>
หาที่ใหม่อะค่ะ นี่ก็แค่พามาดูบรรยากาศเฉยๆนะคะ บรรยากาศเย็นสบายมาก มานอนกลางเต็นท์ที่นี่ดีไหม
โอ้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 
ดีไหม
กล้านอนไหมล่ะ
กล้า
กล้ามานอนไหมล่ะ <laughs> เนี่ยโล่งๆตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
กล้ามากางไหมล่ะ
ก็มากางได้ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปหากุ้งกันค่ะ ซึ่งกุ้งอยู่ตรงโน้นค่ะ
เอาไปนู่นอีกเหรอ
ใช่
เอ้าน้องเพชร จะไปตรงนู้นน่ะ เปลี่ยนที่ใหม่นะ
ที่ไหนตรงบัวมีไหมล่ะ
โอ้
อันนี้คือส้ม
เหมือนที่เขาขายเลยเนาะ
ใช่ อร่อยด้วย
แกะดิชิมดิ
กูรสชาติ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
มานั่งลง
แต่หวานเหมือนนั่นส้มเขาขาย อันนั้นมันฉีดยา
อันนี้คือส้มเปลือกบางมาก ดูดิ เปลือกบางมาก
ชิมหน่อย
แล้ว
เอาลูกนี่แหละ
ส้ม
ลูกเนี่ย
ว่าไม่ใช่
ส้มหยุด
โอ้ยมันเปรี้ยวเนี่ย
ส้มหยุด
จะเอาลูกนู้น
ส้มหยุด
เนี่ยนะวิมันวิ
เปรี้ยว
หวานมาก
ไหนสุด
นี่
เด
เดี๋ยว
๋ ไหนไม่เห็นที่สุดเลยลูก
บอกเลย
เยอะเยอะ
ว่า หวาน
เนี่ย
อม
เหมือน
เอาเนี่ย
เปรี้ยว
อยู่
ได้เอา
เฮ็ดอะไร
เชียงใหม่เลย
นะมันต้องมาเท้า
เหมือน
ไม่มัน
ก้าวเท้า
เป็นส้มที่
ส้ม
เยอะ
เขาปลูกทิ้งไว้แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะเนาะ
ฝางเลย ใส่แค่ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
อันนี้คือน้ำปรุง
มันก็จะหวานๆเปรี้ยวๆหน่อย
อันนี้เป็นน้าค่ะ
ใส่แล้วก็ดึงเรื่องกระลุกของมันอีก
อ่ะลงมาแล้วนะ
พี่พงษ์รู้ไหมว่าอยู่ พี่พงษ์รู้ไหมว่าอยู่เขาเมื่อเช้านี้ไป สอนกุ้งกัน เมื่อเช้านี้ผมสอนกุ้ง
บลูแล้ว บ่ไปพุ่นเหรอ
ลูกนี้ก็เอาได้เนี่ย
มองเหรอ
เนี่ย
โชว์หน่อย ลูกมันเล็กหน่อย
ได้แล้ว
เจ็บจังนี้ เอา น้ำเพชร
เนี่ยเพชรมาแล้วเนี่ย
พอ
เก็บให้ไม่เปื่อยสักลูกก่อน
มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆ ผักน้ำ
เนี่ย ต้นมันเป็นหนามนะ
ถ่ายนะพวงอยู่
เนี่ยต้นนี้เป็นหนาม
อะไรอยู่ อ๋อ
มันจะเป็นยอดอ่อนๆ
บัวแดง
เกษตรสมบูรณ์
โอ้ยลมโคตรดีเลยอะ
สามทางเลย
<laughs> ลมเย็น
ลงเร็วมาก
<laughs> เป็นไง หนีโควิดรอบนี้
บรรยากาศดีมากเหมาะแก่การมาหา
เหมาะกับการกักตัว14วันไหม
เหมาะแก่ การมานอนกลางเต็นท์ไหมดูสิ
มันก็นอนกลางเต็นท์ได้แหละนะแต่กลางคืน
ได้นะนี่
อ่ะสรุปแล้วยังไงปลามีไหม
สรุปแล้วก็คือแต่ก่อนน้ำตรงนี้มันจะเต็มใช่ไหมลูกคราวที่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือเขาสูบน้ำออกเพื่อที่จะหาปลาน้ำมันก็เลยน้อยลง
ไม่ได้
แล้วปลาก็ไม่มีแล้ว
ปลาก็คือมีอยู่แต่ว่าไม่ลงแล้วขี้เกียจลงแล้ว <laughs> สรุปก็
ขี้เกียจ
คือคิดว่ามันไม่มีก็เลยไม่ลงดีกว่า โอเคไหม
จบ ซื้อเอา
ก็คือซื้อเอาโอเคนะคะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมน้ำเพชร
ไม่รู้
ใช่ไหมอะน้ำเพชรใช่ไหมอะไหนออกกล้องหน่อยสิ
<laughs> ตรงนู้นจะมี กังหันลมให้เห็นนะ
พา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 
สรุปแล้วไม่มีปลา
พาพาพา
เพราะว่าไม่
อะไร
พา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 
ได้ลง
ก็อย่างว่าจะพูด
ไปกลับบ้าน
พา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 
เดี๋ยวรอบถัดไปเดี๋ยวข้าเขาเอาปลาขึ้นเดี๋ยวพามาบ่อนี้
พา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 
ไหนบ่อไหน
บ่อเนี้ย
บ่อนี้เหรอ
พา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 
ชอบที่สุดเลย
อันนี้กระเทียมอันนี้หอมแดง
คือผักอันนี้เป็นผักที่ชอบที่สุดเลยเนี่ย
อันนี้ ผักกาด
ผักกาดอะไรวะ
ก็ผักกาดนั่นแหละก็เขาเรียกว่าผักกาดเนาะ
ผักกาดหิน อุ้มถ่ายรูปให้เขาหน่อย
ส่วนอันนี้คือ
ไปหาที่ทางไหนดีมอง
ขี้อยู่บ้านไปขี้อยู่บ้าน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสวยงามมากครับ บรรยากาศยามเย็น
ว่าอยากมีเรือนะน้ำเพชร
เออ
ป้านเรือหางยาวมันกับเรือเตียวเลยเนาะ
<laughs>
อย่างดี
สวยมากอ่ะ
สำลี
บรรยากาศดี
ไม้ไผ่ก็มี
กินแต่น้ำ
ถึงเวลา
เกียบมันจะอยู่เนี่ย